ไล่สิ่งไล่ได้ ผมไม่ท้าทายแต่ผมไม่ออก
You my enemy, I need some help now, need some remedies. Got my feelings mixed with the Hennessy. Don't wanna lose me, but you hurting me. It's all the lies that you keep serving me.
วันนี้พี่มีเว็บหาเงินเข้า wallet ง่ายๆมาแนะนำนะครับนั่นก็คือสองสามสี่เกมนั่นเองนะครับผม สมัครง่ายๆนะครับไปดูกันเลยเวลาสมัครนะครับก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานเราเลยนะครับเอาที่เราจำได้นะระวังลืมนะอีเมลให้ใส่อีเมลจริงเรานะครับผมเสร็จแล้วนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับให้ใส่เป็นเบอร์ wallet ของเราเลยนะครับระวังใส่ผิดนะครับให้ใส่เบอร์ของเราที่เราใช้เลยระบุรหัสยืนยันนะครับให้เราใส่นี่นะครับตามนี้เลยนะข้างๆนี้เลยรู้จักเว็บนี้มาจากไหนให้เรียกมาจาก YouTube เลยนะครับแล้วก็กดสมัครได้เลยเรียบร้อยนะครับสมัครสำเร็จแล้วแล้วต่อไปนะครับพี่จะสอนวิธีการเติมเงินนะครับให้เรากดไปที่รูปถุงเงินตรงนี้เลยเนี่ยที่เขียนว่าเติมเงินเนี่ยกดไปเลยนี่นะครับเราก็เลือกนะครับว่าจะเติมเงินตรงไหนนะครับให้เราเลือกคำว่า True Wallet นะครับผมนี่นะครับก็จะมีเบอร์ขึ้นตรงนี้นะครับนี่นะครับศูนย์แปดสี่นี่นะครับเป็นเบอร์เลยให้เราโอนไปเลยพอเราโอนเงินเสร็จแล้วนะครับผมแล้วเราจะได้เลขอ้างอิงมานะครับให้เราใส่เลขอ้างอิงเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับให้เราเลือกคำว่าถุงเงินนะครับแล้วให้เลือกว่ายังไม่รับโปรโมชั่นนะครับผม เรากดเติมเงินได้เลยเติมเงินเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนะครับผมพี่จะสอนวิธีการเริ่มเกมนะครับนี่นะครับกดปุ่มว่าเริ่มเกมเลยพอกดเริ่มเกมแล้วนะครับนี่นะครับที่เกมจะมาแนะนำนะครับนั่นคือเกมปามีดนะครับเล่นง่ายมากเลยนะครับผมเลือกเงินเดิมพันได้เลยนะครับเอาสักยี่สิบบาทกันแล้วกันโอเคครับต่อไปจะเป็นวิธีการเล่นนะครับผมด่านหนึ่งนะครับจะมีมีดให้ห้าเล่มนะครับถ้าเราปามีดโดนแอปเปิลสีแดงนะครับจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนสีเหลืองจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมเปอร์เซ็นต์คือหลอดที่อยู่บนสุดของเกมนะครับถ้าครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับจะได้เงินนะครับผม ส่วนเราตายจะตายก็ต่อเมื่อนะครับ เราปามีดโดนชนกันเองนะครับผม ถ้าเล่นครบห้าด่านนะครับจะมีให้สุ่มเพิ่มอีกนะครับต่อไปนะครับพี่ก็จะสอนวิธีการถอนเงินนะครับถอนเงินก็ง่ายนะครับให้เรากดมาที่ถอนเงินครับแล้วก็ระบุจำนวนเงินนะครับผมไปยังนี่นะครับเบอร์ wallet ของเรานะครับแล้วกดทำรายการได้เลยสักครู่นะครับผมนี่ครับผมพอเวลาทำรายการเสร็จแล้วก็รอสักครู่นะครับผมก่อนเริ่มเกมนะครับที่มีเงินอยู่ทั้งหมด สามพันหกร้อยห้าสิบสาม บาทนะครับพอเล่นเกมเสร็จนะครับที่มีเงินตอนนี้นะครับ สามพันเก้าร้อยห้าสิบสาม บาทแล้วคนดู สำหรับใครที่สนใจหาเงินง่ายๆนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์เว็บสองสามสี่เกมไว้ที่ใต้ description นะครับผมอย่าลืมไปเล่นกันนะครับหาเงินง่ายๆเข้า wallet ง่ายๆเลยนะครับผมลองไปเล่นกันดูนะครับผมเว็บสนุกเล่นง่ายนะครับแล้วก็หาเงินได้จริงด้วยนะครับเราไปรับชมคลิปกันต่อเลย
I just pull up to the east side, butter keep me westin'. You start something, but nothing still you was testing. My clip got a degree, teach you a lesson. You ain't gon' make it in life with no aggression.
มันไม่ได้เก่งอะไรหรอกไอเนี่ย
I come make a living welcome until it reach. I pull up to my elementary for summer teach.
ผมเลยเดี๋ยวโอ้โหอัดตัว
Who said I should never be a dreamer? When I'm doing
อาแอคอัด
โอ้ย
something and you not.
อัดตัวแอค
Past to be a believer. They say more money, more
ได้ ได้ได้เก็บแม่งเลย
ดู
chance, create the problem.
เก็บแม่ง
ดูหมวกมันดิหมวก มันหลุดอ่ะ
Wouldn't have a problem if you walked towards a slalom.
เฮ้ยแต่หมวก นั้นผมอยากได้ไหม
How you talking down to me, but you was at the bottom. I was watching your career fall autumn. Don't talk a lot, cause I'm a man on a mission.
ไปเออพี่เอ้ยโอทูเอาหน่อยพี่โอทู
If I'm the best, they can be competition. Clean the Benz up, watch how it glisten. No, we the ghosts. If you would just listen.
เนี่ยไม่
My circle smaller like the one in your chest.
คือเมื่อกี้ พี่ยิงหัวไปแล้วไง
You come for one of us, then nine more come straight at your neck.
คือ
We could argue and bicker, but in war we gon' connect.
ยิงแค่
I be shooting at your temple like we was some Aztecs.
เม็ดเดียวอะ เมื่อกี้ไม่อยู่อะ
Big chain, go rogue, no I'm down ten toes. Got me on the same zoo, no this ain't no pinto. I start lucky, the best come back with my dough. I see you see the light, it gon' be with my nine blow.
เหลือปะ สองพี่
I just pull up to the East side, butter keep me westin'. Just started something, but learn still you was testing. My clip got a degree, teach you a lesson. You ain't gon' make it in life with no aggression.
But like damn, huh? Pull away that chopper, get your man, huh? That little nigga hating, cause you know that he a fan, huh?
จริง
I feel so hop up on the beat, that shit it go banana. No, I got it on my own, yeah, I ain't take no handouts. Yeah, why you leaving me? Six rings, man, I bought like twenty-three. Open up your eyes, girl, and tell me what you see. You didn't wanna fuck with me, but you on your knees. I be doing all this shit, don't need no sleep. I be gunning, it's like seven days a week. Hit after hit, man, I come in with that heat. Bullet on the coat and Yeezy on the feet. I can't really fuck with you labels. They just want the money, that's the way it goes. If you really wanna smoke, I got that Draco. No, I got a horse and let that thing blow. Let it blow, let it blow.
Bullet spraying where they at? Move too fast to hit your noggin. In the same sudden motion, you heard me, your head was bobbing. Way I pull the trigger, think my gun command me like it's popping. I pulled off from the tree, maybe that's why I'm running.
แม่ของเกมอ๋อ
To the core,
ว้าย
hit the corner store. One dollar Arizona's what I used to drink before.
แบบที่เกมพอนะ
But now I'm making hits and hits and music damn galore.
เฮ้ย
So now you wanna hate inside, it's like a cold war.
เดี๋ยว
โอ้เต็มเลย
It's alright now, neck full of ice now.
เอ้าเอาตัวอยู่ได้ไงมันยิงไม่เดียวนะ
Daddy penitentiary was dreaming about his life now. Pull up
ตัว
นี่
on the lights out, hating how you like now. Only fourteen, making bangers got you like how.
ผมยิงไม่ เดียวตัว
I just pull up to the east side, butter keep me westin'.
ตัว
ฮะ
You starting something, but learn still you was testing. My clip got a degree, teach you a lesson. You ain't gon' make it in life with no aggression.